สวัสดีครับครับผมหมอโบ๊ทนะครับผม
ครับ ผมหมอเพียวครับ
ครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนะครับที่ได้ทั้งสุขภาพที่แข็งแรงและได้ทั้งบุญกุศลไปด้วยกันนะครับผมกับกิจกรรมวิ่งด้วยใจเพื่อบ้านหลังใหม่อาจารย์ใหญ่ผู้มีพระคุณครับ
ว่าแต่คำว่าบ้านหลังใหม่อาจารย์ใหญ่คืออะไรครับโบ๊ท
ครับคำว่าบ้านหลังใหม่อาจารย์ใหญ่นะครับก็คือสถานที่ที่ทางภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับได้มีแนวคิดจัดตั้งขึ้นเพื่อใช้เป็นสถานที่ในการบริหารจัดการร่างอาจารย์ใหญ่ครับผม เพื่อสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับแล้วก็เป็นมิตร
ครับ
แล้วก็การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพนะครับส่งผลให้เกิดระบบการเรียนการสอนที่ดีกับนักศึกษาและบุคลากรทางการแพทย์ทั้งในและต่างประเทศครับ
จึงขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมสมทบทุนด้วยการสมัครเข้าร่วมกิจกรรม วิ่งด้วยใจเพื่อบ้านหลังใหม่อาจารย์ใหญ่ผู้มีพระคุณ โดยกิจกรรมจะจัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ครับ
รับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน โดยการวิ่งจะมีอยู่ สอง ระยะทางคือ Family Run ห้าจุดห้า กิโลเมตร และ Mini Marathon สิบสองจุดห้า กิโลเมตรครับ หรือจะสมัครในประเภท วี ไอ พี ที่สามารถเลือกได้ว่าจะวิ่ง ห้าจุดห้า กิโลเมตร หรือ สิบสองจุดห้า กิโลเมตรครับ
หรือสามารถร่วมสมทบทุนโดยการซื้อเสื้อกิจกรรมก็ได้นะครับ สมัครเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook วิ่งด้วยใจเพื่อบ้านหลังใหม่อาจารย์ใหญ่ครับ มาวิ่งด้วยใจเพื่อบ้านหลังใหม่อาจารย์ใหญ่ผู้มีพระคุณกันนะครับ